รายวิชา การออกแบบสื่อเสียงเพื่อการศึกษา การใช้สื่อเสียงในการศึกษา การใช้การบันทึกเสียงเพื่อการศึกษาในระบบโรงเรียน การใช้วัสดุบันทึกเสียงในการบันทึกเนื้อหาสาระสำหรับเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียน เป็นการนำเนื้อหามาวิเคราะห์ประเด็นไว้อย่างเป็นหมวดหมู่ แล้วบันทึกเสียงไว้ตามแนวคิดหรือความคิดรวบยอด เป็นเรื่องๆ เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจเรื่องที่เรียน โดยอาจผลิตรายการเป็นชุดๆ ชุดละหลายรายการ หรือเป็นรายการต่อเนื่องกันรายการละ 5-25 นาที เพื่อให้นักเรียนเปิดฟัง ชมอย่างต่อเนื่อง หรือเลือกฟัง ชม ทีละรายการ เหมาะสำหรับการบันทึกเนื้อหาวิชาต่างๆ อย่างสรุป เพื่อให้นักเรียนหรือนักศึกษานำไปฟังเอง แทนที่ครูอาจารย์จะต้องมาสอนในห้องเรียน ทำให้สามารถประหยัดเวลาที่จะต้องมาสอนเนื้อหาที่ผู้เรียนสามารถเรียนได้เอง แล้วเอาเวลามาใช้ประโยชน์เพื่อการอภิปราย สัมมนา และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้สอนและผู้เรียน การใช้วัสดุบันทึกเสียง บันทึกบทเรียนจากบรรยากาศการสอนจริง เป็นการใช้ประโยชน์การเรียนการสอนปกติ เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ผู้เรียนที่เข้าฟัง หรือไม่ได้เข้าฟังการบรรยาย สามารถศึกษาหาความรู้ได้ สำหรับผู้ฟังการบรรยาย ก็นำวัสดุบันทึกเสียง หรือวัสดุบันทึกภาพมาฟังหรือชมเพิ่มเติม เพื่อทบทวนหรือทำความเข้าใจได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่วนผู้ที่พลาดมิได้เข้าฟังการบรรยาย ก็นำวัสดุบันทึกเสียงไปฟังให้ไม่พลาดโอกาส และยังฟังซ้ำเพื่อทบทวนได้อีก การใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นส่วนของสื่ออื่น การใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นส่วนของสื่ออื่นหมายถึง การนำวัสดุบันทึกเสียงบรรยายสไลด์ในชุดสไลด์ เทป สไลด์ เทป Presentation บรรยายภาพในชุดโสตทัศน์ Audio Vision Package และบรรยายนำการสาธิต ทดลองประกอบเสียง Demonstration Experiment Tape ชุดโสตทัศน์ Audio Vision Package ชุดโสตทัศน์เป็นการใช้วัสดุบันทึกเสียงบรรยายภาพที่นำเสนอเป็นชุด โดยเสียงบรรยายต้องอธิบายหรือขยายแต่ละภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างชัดเจน ชุดการสาธิต ทดลองประกอบเสียง Demonstration Experimentation Package ชุดการสาธิต ทดลองประกอบเสียง เป็นการใช้วัสดุบันทึกเสียงในการนำการสาธิตและการทดลองตามลำดับขั้น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทำตามขั้นตอนต่างๆได้ การใช้การบันทึกเสียงเพื่อการศึกษานอกระบบโรงเรียน สำหรับการศึกษานอกระบบโรงเรียน การบันทึกเสียงใช้เพื่อให้ความรู้สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสเข้าศึกษาในระบบโรงเรียน ในรูปวัสดุบันทึกเสียงสำหรับชุดเรียนนั่นเอง การใช้วัสดุบันทึกเสียงสำหรับชุดเรียนเอง เป็นการใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นสื่อหลัก ที่เสนอเนื้อหาสาระและประสบการณ์ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร หรือโปรแกรมการศึกษานอกโรงเรียน โดยจัดทำเป็นชุดเรียนเองที่มีคู่มือและสื่อพิมพ์ประกอบ วัสดุบันทึกเสียง ใช้บรรยายเนื้อหาสาระ ทั้งที่เป็นการบันทึกการบรรยายสดแล้ว สำเนาให้ผู้เรียนนำไปเปิดฟัง หรือการจัดทำบทบันทึกเสียงขึ้นเป็นการเฉพาะ และบันทึกเสียงในห้องบันทึกเสียง ที่ควบคุมเสียงเพื่อให้ได้เสียงที่ชัดเจน ปราศจากเสียงรบกวน สำหรับการศึกษาทางไกล การบันทึกเสียงใช้เป็นสื่อหลักที่เสนอเนื้อหาสาระครบถ้วน ในรูปของรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ วัสดุบันทึกเสียง ในอนาคต การศึกษาจะแผ่ซ่านเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่แยกเป็นการศึกษาในชั้นเรียนและการศึกษาทางไกล แต่เป็นการจัดการศึกษาภควันภาพ โดยการผสมผสานการเรียนทั้งในห้องเรียนที่บ้านและชุมชน เสมอหน้ากันในรูปรายการวิทยุ การบันทึกเสียงอาจใช้เป็นสื่อหลักในการนำเสนอเนื้อหา หรืออาจเป็นสื่อเสริม สื่อพิมพ์ หรือสื่อคอมพิวเตอร์ การใช้การบันทึกเสียงเพื่อการฝึกอบรม การใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรม นำมาใช้ในแนวทางเดียวกันกับการใช้ระบบโรงเรียน กล่าวคือ ใช้ในการบันทึกเนื้อหาสาระสำหรับเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจเรื่องที่สมาชิกเข้ารับการฝึกอบรม ใช้บันทึกคำบรรยายของวิทยากรในการฝึกอบรม และสัมมนาจากบรรยากาศการฝึกอบรมจริง และเป็นส่วนหนึ่งของสื่อฝึกอบรมประเภทอื่น วัสดุบันทึกเสียงจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในระบบการเรียนการสอนและการฝึกอบรมเสมือนจริง การใช้วัสดุบันทึกเสียงในการบันทึกเนื้อหาสาระสำหรับเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมทำได้ด้วยการนำเนื้อหาที่จะจัดฝึกอบรมมาวิเคราะห์ประเด็นไว้อย่างเป็นหมวดหมู่ แล้วบันทึกเสียงไว้ตามแนวคิดหรือความคิดรวบยอดเป็นเรื่องๆเพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจเรื่องที่จะจัดฝึกอบรม โดยอาจผลิตเป็นชุดรายการสำหรับการฝึกอบรมแต่ละโปรแกรมหรือหลักสูตร เพื่อให้ผู้รับการฝึกอบรมเปิดฟัง ชมอย่างต่อเนื่อง หรือเลือกฟัง ชมทีละรายการ เหมาะสำหรับการบันทึกเนื้อหาหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆ อย่างสรุป สำหรับผู้ที่สามารถเข้าฟังการบรรยายของวิทยากร ก็สามารถนำวัสดุบันทึกเสียง หรือวัสดุบันทึกภาพมาฟังหรือชมเพิ่มเติม เพื่อทบทวนหรือทำความเข้าใจได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่วนผู้ที่พลาดมิได้เข้าฟังการบรรยาย ก็นำวัสดุบันทึกเสียงไปฟังหรือชม ทำให้ไม่พลาดโอกาส และยังฟังหรือทบทวนได้อีก การใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นส่วนของสื่อฝึกอบรมอื่นๆ การใช้วัสดุบันทึกเสียงเป็นส่วนของสื่อฝึกอบรมอื่นๆหมายถึงการนำวัสดุบันทึกเสียงไปใช้ใน3กรณีดังที่เคยได้กล่าวถึงมาแล้วในการใช้การบันทึกเสียงและการบันทึกภาพในระบบโรงเรียนคือ บรรยายสไลด์สำหรับการฝึกอบรมในชุดสไลด์เทป Slide Tape Training Presentation บรรยายภาพในชุดโสตทัศน์ Audio Vision Training Package บรรยายนำการสาธิต ทดลองประกอบเสียง Demonstration Experiment Tapes นอกจากการบันทึกเสียงดังกล่าวแล้ว ยังมีการบันทึกเสียงแบบหลายช่องทาง เช่น ในโรงภาพยนตร์ จะมีการบันทึกเสียงตั้ง 5-8 แถบเสียง เพื่อให้เสียงดังที่ลำโพง 5-8 ตัว ที่อยู่หลังจอภาพยนตร์ และอีก 10-12 แถบเสียง เพื่อให้เสียงดังที่ลำโพงข้างละ 10-12 ตัว รวมเป็น 24 ตัว ที่ติดตั้งรอบโรงด้านซ้าย ด้านขวา และหลังผู้ชม เพื่อให้เกิดเสียงรอบทิศทาง สร้างความตื่นเต้นจากระบบเสียงที่แจ่มใส โดยเฉพาะการบันทึกเสียงในระบบดิจิทัล ที่พบเห็นในโรงภาพยนตร์ระดับมาตรฐาน หนังสือเสียง Audio Book หนังสือเสียงคือ สื่อที่บันทึกจากสื่อสิ่งพิมพ์ประเภทต่างๆที่นำมาอ่าน และบันทึกเสียงในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้พิการทางสายตา หรือผู้ที่บกพร่องด้านการอ่าน และผู้ต้องการรับรู้เนื้อหาของหนังสือ ผ่านทางการฟังได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสาร ข้อมูลจากสื่อสิ่งพิมพ์เพิ่มขึ้น แต่เดิม หนังสือเสียงที่คนทั่วไปรู้จัก อยู่ในรูปแบบเทปคาสเซ็ต ปัจจุบันมีเทคโนโลยีการผลิตหนังสือเสียงรูปแบบใหม่สำหรับผู้พิการทางสายตาเรียกว่า หนังสือเสียงระบบ DAISY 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 Digital Accessible Information System เป็นมิติใหม่ของการผลิตหนังสือเสียงที่เป็นได้มากกว่าหนังสือเสียง แตกต่างจากหนังสือเสียงในอดีต ซึ่งเป็นระบบแอนะล็อกโดยสิ้นเชิง E-book ฟอร์แมตหนึ่งที่ถูกพัฒนาเพื่อคนตาบอด เรียกว่า Daisy e-book หรือหนังสือเสียงระบบ Daisy ซึ่งเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบมาให้รองรับการเข้าถึงการอ่านของคนตาบอด ได้สะดวกยิ่งกว่าการใช้สื่อเสียงเดิมๆ เนื่องจากหนังสือเสียงระบบนี้สามารถทำที่คั่นและควบคุมการเข้าถึงเนื้อหาได้สะดวกกว่า อย่างไรก็ดี การอ่านหนังสือเสียงระบบ Daisy จำเป็นต้องอาศัยซอฟต์แวร์ช่วยอ่าน ในประเทศไทย ห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติ เป็นห้องสมุดที่มีหนังสือเสียงให้บริการแก่ผู้ใช้ห้องสมุดจำนวนมาก ทั้งหนังสือเสียงที่เป็นเทปคาสเซ็ตและที่อยู่ในรูปของแผ่นซีดี ส่วนในต่างประเทศ ห้องสมุดรัฐสภาอเมริกัน และห้องสมุด CNIB ในแคนาดา ให้บริการหนังสือเสียงฟรีแก่ผู้ที่บกพร่องด้านการมองเห็น คุณสมบัติของหนังสือเสียงระบบ DAISY ได้แก่ สามารถค้นหาตำแหน่งของหนังสือได้จากข้อความเพียงบางส่วน สามารถทำที่กั้นหนังสือได้ 9 ตำแหน่งต่อ 1 เล่ม สามารถบันทึกย่อข้อความได้ทั้งแบบภาพและแบบเสียง สามารถดูรายละเอียดของหนังสือได้ สามารถดูรายละเอียดของตำแหน่งปัจจุบันได้ สามารถควบคุมการอ่านได้ทั้งแบบหน้าและหัวข้อ สามารถควบคุมการอ่านได้สะดวกด้วยปุ่มเลข 1-9 บนแป้นพิมพ์ สามารถปรับแต่งโปรแกรมได้โดยไม่ต้องใช้ Screen Reader สามารถนำข้อมูลการอ่านออกไปใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ สามารถเลื่อนตำแหน่งแบบช่วงเวลาได้ สามารถทำการปรับความเร็วของการอ่านได้ เฉพาะบางเล่ม